มะพร้าวนี่นะเป็นพืชที่ มีสรรพคุณในทาง สมุนไพร มากทีเดียวนะครับ มะพร้าวกับความเชื่อเรื่องถือเป็นไม้มงคลนะครับ มีความเชื่อว่าการปลูกต้นมะพร้าวทางด้านทิศตะวันออกของบ้าน เชื่อว่าจะอยู่เย็นเป็นสุข ไม่มีการเจ็บไข้ได้ป่วย และยังเป็นมิ่งขวัญสำหรับคนที่เกิดปีชวดนะครับ ปีเถาะอีกด้วยนะครับ ในส่วนพิธีกรรมทางศาสนาจะจัดให้มีเครื่องสังเวยเป็นมะพร้าวอ่อน เพราะความเชื่อว่า เป็นตัวแทนแห่งความอุดมสมบูรณ์ การดื่มน้ำมะพร้าว ก็เพื่อเสริมสิริมงคล นอกจากนี้ยังได้ใช้น้ำมะพร้าวล้างหน้าศพอีกด้วยนะครับ เพราะเชื่อว่าน้ำมะพร้าวเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ทำให้ผู้ที่ตาย เกิดความผ่องใสสงบ จิตใจลงได้ และเดินทางไปสู่ภพภูมิหน้าได้อย่างเป็นสุขครับ